กรณีที่ถูกพี่น้องฝาแฝดคู่หนึ่งเขามายืมเงินแล้วไม่ยอมจ่ายหนี้ให้เขานะฮะสุดท้ายเนี่ยบางรายถูกลักษณะคือสั่งซื้ออาหารเสริมผ่านแอปแอปหนึ่งครับแล้วพอโอนเงินไปก็ไม่ยอมส่งสินค้าให้กับเขาด้วยมูลค่าความเสียหายต่างๆที่มันเกิดขึ้นผู้เสียหายเขาบอกมาว่ากว่า 20 ล้านบาทด้วยกัน
นายเอวัย 43 ปีหนึ่งในผู้เสียหายที่มาแจ้งความในวันนี้เปิดเผยว่าตนนั้นคืออดีตพนักงานที่เคยทำงานกับบริษัทของฝาแฝดคู่ดังกล่าวจนกระทั่งต่อมาได้ถูกหว่านล้อมขอยืมเงินไป3ครั้งรวมเป็นเงิน 500,000 บาทโดยอ้างว่าขาดสภาพคล่องจนกระทั่งเวลาผ่านไป2ปีได้เงินคืนกลับมาเพียง 20,000 บาทเท่านั้นเมื่อทวงถามไปอีกฝ่ายก็บ่ายเบี่ยงตามไปถึงโรงงานก็ไม่เจอตัวแต่ก็ได้รับข้อมูลว่าทั้งคู่ยังใช้ชีวิตกินหรูอยู่สบายจึงตัดสินใจมาแจ้งความพร้อมกับลูกหนี้เจ้าอื่นที่บางคนนั้นคืออดีตพนักงานเช่นเดียวกันกับตนเอง
ผู้เสียหายให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าฝาแฝดคู่นี้เนี่ยได้เงินจากผู้เสียหายไปแล้วเนี่ยก็มักจะมีการไปเปย์เหรียญต่างๆที่ซื้อจากแอป TikTok ไปให้กับอินฟูสาวชาวเกาหลีใต้ชื่อดังเนี่ยแหละครับแถมยังเคยเดินทางไปหาเขาที่ประเทศเกาหลีใต้อีกด้วยนะครับมีหนำซ้ำบางคนเนี่ยถ้าดูย้อนหลังไปแล้วเนี่ยพฤติกรรมก็น่าจะทำมาประมาณ 5-6 ปีด้วยกันเฉลี่ยรายละหลักแสนถึงหลักล้านบาทต่อ1คนครับ
คือเขาอ่ะจะ ไปในทางที่ว่าโดนผัวเก่าโกงครับโดนผัวเก่าโกงเงินบ้างเอาเงินไปเล่นการพนันบ้างก็จะมีแบบว่ามาขอกู้เงินของพนักงานโดยให้เป็นเปอร์เซ็นต์ครับเขาก็เสนอมานะครับในส่วนของผมเนี่ยก็โดนไปเนี่ยครึ่งล้านครับผ่านไปแล้วผ่านมาแล้วทั้งหมดเนี่ย2 ปีครับโทรไปไม่รับสายครับตาม ไม่สามารถรับได้ คือไปหาที่โรงงานก็ไม่เจอครับแจ้งความมีหมายเรียกไปแล้วก็ไม่มาครับ กลุ่มพนักงานเนี่ยจะมีหลายคนครับแต่ บางคนเขาก็ได้คืนบางส่วนแล้วเขาก็ไม่ได้ซีเรียสผมก็ปล่อยเขาครับแต่ส่วนของผมเนี่ยคือผมเอา สุดอยู่แล้วคนคนนี้ต้องอยู่ในที่ที่เขาควรจะอยู่ครับ
ไลฟ์ TikTok และเอานางเนี่ย มาเป็น หมาก นะครับในการนำเงินรวบรวมเงินทั้งหมดที่ทำการฉ้อโกงมา ไปแปลงหรือปรับเปลี่ยนให้เป็นเหรียญดิจิทัล แล้วก็ โยกย้ายถ่ายเทโดย ผ่านการส่ง donate
จากการตรวจสอบพบว่าขณะนี้ผู้เสียหายแบ่งทั้งหมดเป็น3กลุ่มได้แก่กลุ่มที่ถูกหลอกให้ลงทุนกลุ่มอดีตพนักงานที่ถูกยืมเงินและกลุ่มที่เป็นลูกค้าสั่งซื้ออาหารเสริมแล้วได้ของไม่ครบหรือไม่ตรงปกหรือบางรายไม่ได้ส่งสินค้าให้เลยจึงคาดว่าน่าจะมีคนตกเป็นเหยื่ออีกจำนวนมาก
คดีนี้เดี๋ยวจะต้องตรวจสอบที่มาที่ไปและก็อยากจะให้ทางตำรวจนั้นช่วยดำเนินการในคดีด้วยนะฮะเอาเงินมาคืนเขาได้หรือไม่เพราะทุกคนเนี่ยตอนนี้เดือดร้อนเป็นอย่างมาก